สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันสดๆ แบบนี้ มีเรื่องที่ต้องการจะชี้แจงและก็มีเรื่องที่ต้องการจะบอกให้พี่ๆน้องๆทราบเป็นการด่วนนะคะสำหรับหลายๆท่านที่รอพูดคุยสดๆด้วยกันอาทิตย์นี้นะคะ เรานัดหมายล่วงหน้าพูดคุยสดๆด้วยกัน วันจะพูดเรื่องของการทำคลิปในวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ ส่วนวันนี้เป็นเรื่องด่วนหลังจากไลฟ์ครั้งที่แล้วที่วันชี้แจงและแจ้งให้ทุกคนทราบว่ากฎของ YouTube จะเข้มงวดขึ้นมากๆนะคะ วันขอทำคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูเพื่อที่จะทำตามได้ ตอนนี้นะคะกฎของ YouTube เขาเข้มงวดเรื่องอะไร เขาเพียงแต่ต้องการจะบอกและต้องการให้ทุกคนนะคะ ที่อยู่ในสังคม YouTube ทำช่อง YouTube อย่างยุติธรรมและเสมอภาคกันค่ะกฎหลายๆเรื่องที่เขาพยายามบอกเราว่าต้องการให้เรายุติธรรมและเสมอภาคนะคะ นั่นก็คือในกฎของเรื่องการใช้แท็กและคีย์เวิร์ดของช่องค่ะ เพราะเหมือนที่วันเคยบอกออกไปแล้วนะคะ ใครจะเห็นคลิปเรา เราจะเห็นคลิปใคร อยู่ที่คีย์เวิร์ดอย่างเดียวเลยค่ะ คีย์เวิร์ดและแท็กก็คือตัวหนังสือที่เราพิมพ์ลงไปทุกอย่างนะคะ ซึ่งตรงนั้นวันคิดว่าวันวันเข้าใจแล้วก็ดักทาง YouTube ถูกหมดแล้วนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะให้คนเห็นคลิปของเราและจะต้องใช้คำแบบไหน วันนี้วันจะมาขอขอพูดถึงเรื่องของการใส่คีย์เวิร์ดหลังบ้าน ซึ่งพี่ๆน้องๆที่เป็นมือใหม่หัดทำ YouTube จริงๆนะคะ แนะนำให้ดูสอนออนไลน์ครั้งที่หนึ่งค่ะ วันพูดถึงเรื่องการใส่คีย์เวิร์ดหลังบ้านเอาไว้อย่างละเอียดค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ วันจะขอไปเร็วหน่อย ถ้าอยากได้ข้อมูลเน้นๆ แน่นๆ ชัดๆ แนะนำให้ไปดูสอนออนไลน์แท็กหนึ่งค่ะ แล้วทุกคนจะสามารถทำตามได้ทันทีเลยนะคะ ส่วนวันนี้วันจะมาพูดถึงกฎใหม่ค่ะ ก่อนหน้านั้นเราเคยมีการถกเถียงกันหลายครั้งว่าคีย์ คีย์เวิร์ดหลังบ้านเราจะใส่ได้กี่คำ วันอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ วันสามารถใส่ได้ มากพอควรค่ะ วันนับว่า ห้าสิบ คำ ห้าสิบ ประโยคที่เราจะใส่ลงไปในคีย์เวิร์ดหลังบ้านค่ะ และหลายๆคนและหลายๆประเทศนะคะ มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป บางประเทศบอกว่าเขาสามารถใส่ได้ไม่จำกัด ซึ่งคีย์เวิร์ดที่เราใส่หลังบ้านนะคะ คีย์เวิร์ด key ก็คือประตูค่ะ word ก็คือคำค่ะ พูดแบบแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือประตูที่จะเปิดมาที่ช่อง YouTube ของเรา ใครเขียนได้มากสุด คนนั้นจะได้เปรียบนะคะ เมื่อก่อนวันก็ยังคิดอยู่เลยค่ะว่าอ้าวอย่างนั้นบางประเทศที่สามารถใส่ keyword ได้เยอะ เขาก็ได้เปรียบเรานะสิ เพราะว่า keyword เหมือนประตูที่จะเปิดมาบ้านเรา ถ้าเรามีประตูหลายดอก คนก็จะเห็นคลิปเรามากขึ้นค่ะ กฎแห่งความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้ว สดสดร้อนๆวันนี้เอง วันเพิ่ง เจอกับตัวเองนะคะ แล้วรีบบอกให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดกับวันรู้ว่ากฎเป็นแบบนี้แล้วนะ ตอนนี้นะคะ การใส่ keyword หลังบ้านถูกตั้งกฎอย่างเข้มงวดมาก เราสามารถใส่ keyword หลังบ้านได้แค่ ห้าร้อย ตัวอักษรเท่านั้น ห้าร้อย ตัวอักษรไม่ใช่ ห้าร้อย คำนะคะกอไก่ขอไข่ขอขวดนับเป็น สาม ตัวอักษร ทีนี้การใส่ keyword หลังบ้านมันจะจำกัดจำนวนของการพิมพ์ข้อความน้อยลงไปค่ะ ส่วนใครก็ตามที่เคยใส่ keyword เอาไว้ในจำนวนที่เยอะมากๆนะคะ ให้รีบดูหลังบ้านทันทีค่ะ เพราะตอนนี้นะคะทุกคนจะได้สัญลักษณ์การบล็อก keyword หลังบ้านสำหรับคนที่ใส่ keyword หลังว่าบ้านเกิน ห้าสิบ คำ วันนี้ YouTube จะทำการบล็อก keyword หลังบ้าน ก็คือไม่ดัน keyword หลังบ้านของเรานั่นเองค่ะ รีบแก้ไขโดยด่วน นี่คือสิ่งแรกที่วันจะบอกให้ทุกคนแก้ไขนะคะ และไหนๆก็พูดเรื่องของการตั้งค่าหลังบ้านแล้ว วันจะพาไปดูค่ะว่าการตั้งค่าหลังบ้านตรงไหนบ้างที่เราต้องทำ ทุกคนคะ เปิดใจแล้วก็ติวกับวันในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แล้ว วันอยากเปิดใจให้ทุกคนทำตามวันค่ะ เพราะนี่เป็นการทำช่อง YouTube ตามกฎ ถ้าเราไม่เคยใส่ keyword หลังบ้านใส่ซะตั้งแต่วันนี้ เพราะถ้าเราไม่มี keyword หลังบ้านผู้ชมก็จะไม่มีประตูเข้าสู่บ้าน YouTube ของเรานะคะ เราไปดูกันค่ะ การตั้ง keyword หลังบ้าน การตั้งค่าช่องที่เราจำเป็นต้องทำคืออะไร ทำไปพร้อมๆกันค่ะ ไปชมจ้า เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ การตั้งค่าหลังบ้านอะไรบ้างที่เราต้องทำ ทุกคนดูแล้วก็ไปพร้อมกันช้าๆนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ การตั้งค่าหลังบ้านก็คือการสร้างบ้านช่อง YouTube ของเรานั่นเอง ถ้าตราบใดที่เรายังไม่มีการเซตค่าหลังบ้านนั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้สร้างบ้านของเราเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาในช่อง YouTube นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปที่การตั้งค่าหลังบ้านค่ะ ให้ทุกคนดูที่สัญลักษณ์เครื่องมือการตั้งค่าทางด้านซ้ายมือ นับจากข้างล่างเป็นตัวที่สองสัญลักษณ์วงล้อค่ะ กดเข้าไปค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ นี่คือสิ่งที่วันต้องบอกทุกคนค่ะ ใครก็ตามที่พิมพ์ keyword ช่องเกิน ห้าร้อย คำวันนี้ ข้อความจะถูกบล็อกด้วยสัญลักษณ์สีแดงแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องรีบแก้ไขโดยด่วนค่ะ วันฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันรู้ด้วยนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ ถ้าเราไม่แก้ไข keyword หลังบ้านของเราจะถูกล็อกอัตโนมัตินะคะ เราไปที่สัญลักษณ์สีแดงก่อนเลยค่ะ นั่นคือการใส่ keyword ช่องตรงคำว่าช่องนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าช่องค่ะ ตอนนี้ถ้าใครใส่เกิน ห้าร้อย ตัวอักษรนะคะ เราจะถูกบล็อกข้อความทั้งหมดตรงนี้ค่ะ ยก ตัวอย่างจากช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ตอนนี้ ให้ทุกคนเช็คนะคะว่าตัวเองพิมพ์ keyword ไปแล้วกี่คำ ของวันพิมพ์ไป ห้าร้อยเจ็ด คำค่ะ ทุกคำที่พิมพ์ไปจะถูกบล็อกทั้งหมดเลย ถ้าเราไม่แก้ไขนะคะ เพราะสัญลักษณ์สีแดงตรงนี้คือสัญลักษณ์การบล็อกค่ะ ให้เราปลดล็อกนะคะ ด้วยการเลือกลบข้อความที่ไม่จำเป็นค่ะ การใส่ keyword ก็คือการใส่ประตูบ้าน ใส่กุญแจบ้านมาที่ประตูช่องของเรา คือคำหรือ content ที่เราจะทำ ใครยังไม่มีให้รีบใส่นะคะ content หรือ concept ที่เราจะทำคลิปไม่ใช่ชื่อคลิปนะคะ เป็นคำที่คิดว่าคนจะมาพิมพ์ค้นหาแล้วจะเจอช่องเราค่ะ ให้เราพิมพ์ใส่ลงมาแล้วเติมเครื่องหมายจุลภาคหรือลูกน้ำด้านหลังข้อความนะคะ เดี๋ยววันขอลบให้ดูก่อน แล้วจะเพิ่มให้ดูนะคะ ตอนนี้คือมีข้อความเกินอยู่เจ็ดตัวอักษร ขอลบข้อความที่ไม่สำ- ไม่สำคัญแล้วก็ไม่จำเป็นออก ลบคำว่ายูทูบเบอร์ออกไปนะคะ เวลาเราพิมพ์นะคะ ให้เราพิมพ์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอลบอีกคำหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ให้เราพิมพ์เพิ่มแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้วันลบคำว่า ติวเข้มบายตะวันออกนะคะ เดี๋ยวเติมค่ะคำว่า ติวเข้มบายตะวันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่เครื่องหมายลูกน้ำหรือจุลภาคมันอยู่ตรงลอลิงนั่นเองนะคะ คืออยู่แป้นพิมพ์เดียวกันกับลอลิง กดเข้าไปที่สัญลักษณ์พิมพ์ลูกน้ำที่ลอลิงค่ะ เสร็จแล้วข้อความจะขึ้นเป็นสีเทาแบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเรื่อยๆค่ะ keyword จำเป็นต้องมีค่ะ และตอนนี้คือกฎของความยุติธรรมของ YouTube ให้ทุกคนทุกประเทศใส่ได้เพียง ห้าร้อย ตัวอักษรเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้ทุกบ้านทุกช่องเลือกคำค้นหาช่องของเราที่มีประโยชน์ที่สุดนะคะ เอามาใส่เป็น keyword ช่องคำที่คิดว่าคนกดพิมพ์ปั๊บจะต้องมาเจอช่องเราทันที นั่นคือ keyword ช่องค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าบันทึกค่ะ ทีนี้สัญลักษณ์ keyword สีแดงจะหายไปแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปอีกครั้งหนึ่งตรงการตั้งค่า เดี๋ยววันพาไปดูตัวอื่นๆค่ะ มาดูที่ตัวแรกเลยนะคะ การตั้งค่าทั่วไป เรารับเงินจากสหรัฐอเมริกานั่นก็คือการนับเหรียญให้ได้ หนึ่งร้อย เหรียญจะถูกชำระเงินหรือเราจะได้รับการจ่ายหนึ่งครั้ง ตั้งค่าเป็นดอลลาร์ไว้เลยดีที่สุดค่ะ ตอนนี้วันก็เลือกเป็นดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคะ ตัวที่สองการตั้งค่าช่องค่ะ ตั้งค่าช่องตรงนี้นะคะ เริ่มจากตัวแรกคือระบุประเทศ ภูมิลำเนาที่อยู่ที่เราอยู่อาศัยและอัปโหลดคลิป YouTube จากประเทศไหน ให้เราเลือกเป็นประเทศนั้นค่ะ ตัวที่สองคือ keyword นะคะ คือกุญแจเข้ามาบ้านเรานั่นเองนะคะ keyword ที่เราทำใส่ได้เพียง ห้าร้อย ตัวอักษรเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกนะคะ ตัวที่สามตั้งค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลดค่ะ ค่าเริ่มต้นตรงนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกทำให้การอัปโหลดของเราเป็นไปอย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ นั่นก็คือให้เราใส่คำอธิบายช่องไว้ตรงนี้ค่ะ คำอธิบายช่องก็คือช่องเราจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง อธิบายลงไว้เป็นคำอธิบายใต้คลิปค่ะ พอเราพิมพ์ตรงนี้ข้อความต่างๆเหล่านี้จะไปขึ้นอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิป ตอนที่เราอัปโหลดคลิปผ่าน สตูดิโอ ดอท ยูทูบ ดอท คอม โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์คำอธิบายเพิ่มค่ะ ส่วนชื่อคลิปนั้นเดี๋ยวเราไปตั้งชื่อคลิปเฉพาะคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราเขียนคำอธิบายใต้คลิปไว้แบบนี้ เราจะสะดวกสบายไม่ต้องเขียนคำอธิบายใต้คลิปยาวๆ หรือที่ที่วันพาทุกคนเรียกว่าแท็กกลางนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ระดับการแชร์ค่ะ ให้เลือกเป็นสาธารณะนะคะ และแท็ก แท็กตรงนี้ห้ามพิมพ์ถ้าเรายังไม่รู้จักสิ่งที่จะให้พิมพ์นะคะ คือชื่อช่องเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ วันขอยกตัวอย่างนะคะ เช่นช่องมาดามบ้านนาค่ะ พิมพ์แบบนี้นะคะ ใส่สัญลักษณ์ลูกน้ำ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษที่อ่านออกเสียงเดียวกันค่ะ แบบนี้แล้วใส่สัญลักษณ์นะคะ แท็กตรงนี้เป็นการแก้ไขข้อความที่อาจจะถูกเขียนผิดบ่อยๆ นั่นก็คือชื่อช่องค่ะ ให้เราใส่ชื่อช่องที่ดักการเขียนถูกหรือเขียนผิดเอามาลงให้หมดเลยนะคะ เช่น มาดามบ้านนาแบบนี้ มาดามบ้านนาแบบภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ คือการออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน นี่คือข้อ เอ่อ เงื่อนไขและประโยชน์ของการเขียนพิมพ์แท็กตรงนี้ ถ้าเราไม่เขียนอย่างช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ไม่เขียนเลยก็ได้ค่ะ หรือถ้าจะเขียนก็เขียนว่า ติวเข้ม บาย ตะวัน อย่างนี้นะคะ แล้วใส่สัญลักษณ์ลูกน้ำค่ะ แล้วก็ใส่คำว่า ติวเข้ม แล้วก็ใส่ภาษาอังกฤษค่ะว่า by ภาษาไทยว่าตะวัน แบบนี้นะคะ เท่านี้ค่ะ คือคำสองคำนี้อาจจะมีคนเขียนผิดหรือเขียนถูกเขียนยังไงก็มาถึงช่องเรานั่นเองนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วกดบันทึกค่ะ พอเรากดบันทึกเสร็จแล้ว หน้าของการตั้งค่าก็จะเปลี่ยนไป มากลับมาสู่หน้าหลักเราเข้าไปที่การตั้งค่าอีกนะคะ ตัวที่ตัวที่สี่ค่ะ คือคำว่าสิทธิ์ สิทธิ์นะคะ นั่นก็คือในการมอบหมายให้ผู้อื่นเป็น ผู้จัดการหรือเรียกว่าแอดมินช่องนะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมี แต่ถ้าเรามี partner ยกตัวอย่างการทำช่อง YouTube ในรูป ในรูปของกลุ่มหรือบริษัทจำกัด เขาจะมีการจัดการสิทธิ์ พอเรากดไปที่การจัดการสิทธิ์นะคะ เราจะสามารถแจ้งผู้จัดการสิทธิ์ เพิ่มผู้จัดการสิทธิ์ เพิ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาในการช่วยจัดการช่องของเราได้ แต่ทางที่ดีที่สุดคือจัดการคนเดียวดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งทุกช่องของวัน วันเป็นเจ้าของเพียงคนเดียว วันจะไม่ใส่อะไรเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปคำว่าชุมชนค่ะ คำว่าชุมชนคืออะไร คำว่าชุมชนตรงนี้นะคะ ก็คือ ชุมชนหรือบ้านของเรา เราต้องการให้ใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนะคะ ให้เราเลือกระบุ ผู้เกี่ยวข้อง เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ตอนนี้ให้เราดูก่อนว่าเราจะต้องเติมอะไรบ้าง เรามีสิทธิ์ที่จะเติมผู้ดูแล หรือเรียกว่าแอดมินเพจ แอดมินช่องนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมกันเลยค่ะ วิธีอนุมัติข้อความนะคะ และวิธีการตั้ง ตั้ง ผู้ดูแลช่องเพิ่มนะคะ เราเข้ามาที่ข้อความกล่องข้อความแบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเลือก ดูข้อความจากตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างวันขอใช้พี่จันทิมาสาวจันนะคะ คลิกเข้ามาที่ข้อความค่ะ แล้วก็กดไปที่จุดสามจุดนะคะ แล้วเลือกอนุมัติความเห็นจากผู้ใช้รายนี้เสมอ หรือเพิ่มผู้ใช้รายนี้เป็นผู้ดูแลความคิดเห็นยกตัวอย่างนะคะ ขออนุญาตพี่จันทิมาสาวจันนะคะ วันตั้งให้เป็นเพิ่มผู้ใช้รายนี้เป็นผู้ดูแลความคิดเห็นกดเข้าไปตรงนี้นะคะ และขออนุญาตน้องน้ำสไปซี่อิตาลีนะคะ กดเข้าไปที่น้องน้ำสไปซี่อิตาลีที่จุดสามจุดแล้วเราเลือกคำว่าอนุมัติความคิดเห็นจากผู้ใช้รายนี้เสมอ ส่วนใครที่เราต้องการบล็อกนะคะ วันขอยกตัวอย่างนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ เลือกไปที่จุดสามจุดแล้วกดคำว่าซ่อนผู้ใช้จากช่องนะคะ ให้เรากดคนนี้ไปเขาจะไม่เห็นช่องเราอีกเลย นั่นก็คือการบล็อกเขานั่นเองนะคะ หรือถ้าในกรณีที่เขาเป็นสแปม เรากดคำว่ารายงานนะคะ แล้วเราจะสามารถเลือกได้ค่ะว่า ช่องนี้เป็นสแปมเรื่องอะไร ดูจากตรงนี้นะคะ พอเราตั้งค่าแบบนี้เสร็จแล้วเราไปที่การตั้งค่าอีกครั้งนะคะ เราเข้าไปที่ชุมชนอีกครั้งค่ะ เราจะเห็นว่าสองคนนี้นะคะ จันทิมาสาวจันเป็นผู้ดูแลช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ และน้ำสไปซี่อิตาลีเป็นผู้ใช้ที่ได้รับการอนุมัติการเขียนข้อความเสมอค่ะ นี่ก็คือวิธีการนะคะ ส่วนผู้ใช้ที่ถูกซ่อนวันยังไม่ได้ซ่อนใครนะคะ และคำที่บล็อกค่ะ ในกรณีที่เราถูกก่อกวน มีคนเข้ามาด่า ด่าด้วยคำพูดที่เราไม่อยากฟัง ให้เรามาพิมพ์คำด่าเป็นคำบล็อก ส่วนช่องวันนะคะ บล็อกการแลก sub แลกวิว แลก sub วันจะบล็อกไว้ทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ วันจะเขียนบล็อกบล็อกไว้ นั่นก็คือใครที่จะเข้ามาแลก sub ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เขาจะไม่สามารถพิมพ์ได้วันยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ วันบล็อกคำว่าฝากช่อง ฝากกดติดตาม ฝากให้กำลังใจ ฝากกดชอบ ฝากกด sub Subscribe ฝากมุงหลังคาบ้าน ฝากเติมหลังคา ฝากไปหา ฝากไปชม ฝากไปให้กำลังใจ ฝากกดกระดิ่ง คำต่างๆเหล่านี้เป็นคำที่วันบล็อกเอาไว้ค่ะ ใครจะมาแลก sub ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube คุณถูกบล็อกข้อความค่ะ แล้ววันก็ไม่เสียดายหนึ่ง Subscribe สำหรับคนที่จะมาแลก sub แบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการค่ะ ส่วนบางช่องอาจจะใช้การตั้งค่าโดยการบล็อกคำด่าค่ะ บล็อกคำหยาบคายค่ะ แล้วก็บล็อกคนที่เราไม่ต้องการให้เขาเข้ามาเจอช่องเราอีกเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกค่ะ นั่นก็คือการเพิ่มเติมนะคะ กดบันทึกเป็นตัวสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนมาในหน้าตั้งค่าหลักอีกครั้ง ไปที่การตั้งค่าอีกครั้งนะคะ ดูหัวข้อตัวสุดท้าย ข้อตกลงค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ ข้อตกลงในนี้นะคะ ยังไม่ถูกกำหนดให้เราเลือกใช้ นี่คือการตั้งค่าช่อง หวังว่าวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกท่านในการทำช่อง YouTube หัวใจหลักที่สำคัญที่สุดในการทำช่อง YouTube ใครจะเห็นคลิปของเรา ใครจะเห็นช่องของเราหรือไม่ อยู่ที่การใช้คีย์เวิร์ดค่ะ คีย์เวิร์ดคือกุญแจเข้าสู่บ้าน หรือช่อง YouTube ของเรานะคะ อยากให้เพื่อนๆ หาช่องของเราเจอด้วยคำว่าอะไร เราจะทำคอนเทนต์อะไร เรามีคอนเซปต์ในการทำคลิปยังไง เอามาเขียนให้หมดตรงคีย์เวิร์ดหลังบ้านค่ะช่องใครจะปังจะดังกว่าใคร อยู่ที่ตรงนี้นะคะ การเขียนได้ ห้าร้อย ตัวอักษร มันไม่ได้เยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่สมองและความคิดของแต่ละคน ใครจะเลือกใช้ข้อความคีย์เวิร์ดได้ดีกว่ากัน คนนั้นมีสิทธิ์เข้าสู่เส้นชัยได้เร็วกว่าเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคดีๆต่อไปที่มีแชร์ที่นี่ด้วยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำคีย์เวิร์ดหลังบ้านนะคะ รีบทำเลยจ้า คิดคำที่เด็ดที่สุด คิดคำที่คิดว่าคนจะค้นหาช่องเรามากที่สุด แล้วเอามาใส่ เท่านี้เราก็มีคลิปปังและช่องดังได้แล้วค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube นะคะ นี่เป็นเรื่องด่วนที่ต้องการแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ แล้วก็ทำการแก้ไขคีย์เวิร์ดหลังบ้านก่อนที่ข้อความของเราจะถูกบล็อกทั้งหมดค่ะ ทุกเทคนิคจะถูกแชร์ที่ห้องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวัน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังที่นี่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ